สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะช่างนังออนทัวร์ วันนี้ได้มีโอกาสครับทางผ่านนะทางผ่าน มาดูทีมงาน6ล้อ10ล้อวิ่งดินกันครับ มาดูฟูโซ่นะฮะ กำลังถอยเทดินครับ มันจะวิ่งงานเหมานะพี่น้องนะ โซ่ยูโร3นะฮะ นี่ก็เป็นทีมงานของส.เจริญทรัพย์นะฮะ ชมที่
จะไหนขึ้นไหนมาท่านี่
ทางผ่านทางผ่าน อันนี้จะเป็นเมกา CCJ ครับ
โอ้ยเปียกแห้ง เป็นยากครับ
เป็นไงครับครับหัวแอร์นะ
โอ้ยสบายดีครับ
ว้าย คันนี้ก็จะเป็นน้อง10ล้อนิดนึงนะฮะ น่าจะเท3รอบแล้วจะไม่หมดเลย <laughs> รอบที่3หมดเลย
สามรอบ
โอ้ย รอบที่3มาพี่น้องนะ ไปครับ ไปครับ
น้องได้น้องจะได้
เอาบอมครับคันใด
อ๋อ ครับคันใหม่ที่ขั้นหนาเลยคันอีกคันหนึ่งน่ะ
อ๋อ
คันกูกับหลาน ผมไปเกี่ยวเขาแล้ว ก็เลยมา
ไปบอมนะ โอ้ นี่ครับทีมรถไถของทีมงานนี้ฮะ มันน่าจะแบ่งถมมันคนละล็อกนะครับเนี่ย ฝั่งนู้นก็ใกล้จะเต็มแล้วฮะ ฝั่ง10ล้อ เดี๋ยวรถไถจะมารีวิวให้ดูทีหลังฮะ มาแล้วคันหนึ่งครับ เป็นเมกาซีรีส์500ครับ งานเหมาครับก็จะแบกหน่อยนิดนึงนะฮะ ว้า โอ้ยเสียง เหยียดจุดขาดใจครับ โอ้แรงครับ โอเค normal ครับสุดยอดลูกเพ่สุดยอด เออ ไฟหลวม ขัวหลวมขัวหลวม
ที่จะไหนรถก็เป็นของตัว
ขัวนั้นแล้วมึงนึงเห็นออกไฟแปะๆอยู่ ขัวแบตหลวงครับพี่น้องนะ ก็ตายไม่ติด
นี่มันลมบน
จม <laughs> จม
โอเค
เอาลองอีกบ้าง มันห่อนปั๊มมันห่อน ตัดเรื่อยๆก็ติดแหละ เอาไหมเอาไหมขัวเก่า
หัวแบบนี้ไง
ปั๊มมัน สิพังแล้วนะ
อ่านรถไปเจอตาม
ปั๊มมันห่อนดับตาบติด นี่ครับเสื้อทีมงานส.เจริญทรัพย์ เสียวดีสั่งลุย
รอดครับรอด ทำเลย
ครับ ดูอีกคันหนึ่งกำลังเข้ามาแล้ว ร็อกกี้ครับร็อกกี้ ก็ เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งฮะ โอ้ลมแรงครับ อันนี้เป็นรถของเสียโบ้ครับเดี๋ยวก่อนฮะ โอ้ เสียงสะท้อนกำแพงนะฮะ ค่อนข้างจะดังนิดนึงฮะ โอ้แรง ห้าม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  โอ้หม้อก๋วยเตี๋ยว8 นิ้ว โอ้อันนั้นตบท้าย <laughs> โอ้ ไปเทตรงไหนต่อ แล้วจะขั้นเนี่ยไอ้โบ ก๋วยเตี๋ยว8 นิ้วฮะ
มันมาอยู่
ดูคนขับ สุดหล่อแล้ว <laughs> คันนี้จะไหนคันนี้ คันแรกแล้วบ่
คันแรก175นะ
คันนี้เป็นโดมิเนเตอร์ครับคันแรกครับของเสียวุฒิครับ น่าจะเป็นเครื่อง175นะฮะพี่น้อง
โอ้ไปเห็นคนรอมาผิดมือเอาไปเอาอีก
คันใหม่ของทีมงานประมาณ4 คันครับ อีกคันหนึ่งผมเห็นเมื่อกี้อยู่ร้านปะยางนะ อีก2 คันหน้าเลดน่าจะอยู่ ไปวิ่งหินนะฮะ ครับมาดูโดมิเนเตอร์175ครับ แรง สมชื่อเขาหรือเปล่านะฮะ โอ้โหสุดยอดเลย แรงจริงฮะ ดีครับ <laughs> นึกว่าได้ใครครับครับเซียนหนุ่มครับเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่ม โอ้ยกล้อยกล้อโอ้โห หมดแล้ว <laughs> รถแรงครับรถแรง น่าจะถอยไปเทข้างหลังนะครับ เทนู่นนู่นนู่นตรงต้นมะพร้าวนะ โอ้ มันคือแห้งเถอะวะ เมืองที่แหละว้ายหลอกฟางไปได้ ปาดปาด โอ้ยอย่างสี่ตัวคอมมันเร็วนะ พอซื้อพอซื้อ อ้าว อะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้น ฟรีครับฟรีฟรี <laughs> ตะหนุ่มโชว์อะไรเนาะตะหนุ่มนะ อ้าว ติดรถเปล่าซะงั้น โอ้ไม่นะ อะไรอ่ะ รถหนักไม่ติดติดรถเปล่า มันเกิดอะไรขึ้น
เขาได้ออกได้ครับ
มันเกิดอีหยังเกิน
มาแม่อยู่พอ
ดึงแน่ โอ้ ดูครับภายใน อ้าวนวัตไฟฟ้า
ครับ
โอ้ โหรถศูนย์รถศูนย์ ศูนย์นครหนึ่งครับ เป็นกระบะ3 เมตรครับ รับประกัน3 ปีครับ3เยลลี่ กระบะยาว4 เมตร กว้าง2 เมตร 20นะฮะ จมครับรถหนักไม่จมจมรถเปล่า เงืดไหล มันติดยางมันคือบุคืน นี่ติดซ้ำนี่ครับไปไม่ได้แล้ว มันหลุดมันหลุด นี่ทีมงานกำลังรากโซ่ครับ
รถไฟยางหัวบ่
นี่คันนี้เลยคันหนึ่ง เห็นอยู่ลาดยางอยู่ คันนี้เห็นมีคัน โดมิเนเตอร์กองทะลุ
ดู
เนี่ยเนาะ เมื่อรานยางหน่อย รถแรงติดอะไรรถแรง ถลอกสีหมด ดูครับฤดูกาลนี้ใครเขาวิ่งดินกันครับ
ตัวแรกเลย
<laughs> แห้งหลายก็พอดี ตอนนี้กำลังทำการคล้องโซ่นะฮะ
มันสิบ่ใส่เลยนี่
ก็บ่ซื้ออันนี้มาหัด
แต่ขอมันขาด
สเก็นนะ
มันมีแต่ขออยู่มันขาด
บอซื้อสเก็นมาใส่เอาเลยนะ สเก็นซีหุ่นนะ ครับเสียโบจะทำการแสดงครับ เอาครับนับหนึ่งนับสองนับสาม โอ้ย <laughs> รถไถยังไม่ได้ออกแรงเลย ออกแห้งนี่ ออกแห้งหรือเปล่าหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวออกแห้งหรือเปล่า โอ้ย ผสมศักดิ์ศรีรถใหญ่เลย ครับมาดูฝั่ง10 ล้อกันต่อฮะ นู่นครับรถผมจอดอยู่ฝั่งนู้นครับ อยู่ข้างถนน โอ้ งานนี้ไม่แบกครับตามน้ำหนักฮะ อย่าดราม่ากันนะครับขอร้องอย่าดราม่านะฮะ เป็นนางฟ้า24หรือ20เนี่ย เดี๋ยวดูกัน แต่ว่าหัวเก๋ง ดูยากครับล็อกกี้ มีหัวแคบมีหัวฟาง และหัวโต น่าจะเป็น 395ก็20ครับ ถังที่ฟรีอยู่ฝั่งขวาเนี่ย หน่อย เจ็ดแห้งอะตะนุ่มเจ้า ดูครับระดับเนี่ย แดงๆนะ น่าจะ3 เมตรนะ ตั้งแต่พื้นเก่าขึ้นมาเนี่ย ดูลูกพี่ก็ทำอะไรครับ อ๋อตีท้าย เสร็จแล้วฮะ ฤดูกาลนี้ใครมีดินให้คนให้วิ่งก็ถือว่าสุดยอดแล้วฮะ เพราะว่าเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวว่าช่วงนี้ นี่ก็เสียโบ้กำลังทำทางให้6 ล้อถอยเข้าไปเทฮะ คันนี้น่าจะเป็นเครื่อง210นะฮะ6อะไรนะ 6SD บ่ มันเรียก มัน อะไรวะ 6SD นี่แหละ ฝั่งนี้จะเป็นรถไถใหญ่นะฮะฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น L47 นะครับ L47 ฝั่งนี้ รถไถ L47 ครับ วันนี้ผมไม่ได้มาฮะได้2เที่ยวแล้วฮะ เดี๋ยวเที่ยวที่3ก็กำลังจะเข้าไปเอาครับ แต่ว่า ทางผ่านเลยแวะถ่ายคลิปก่อนสักหน่อยครับ ส่วนรถหล่อ2คันไม่เห็นนะฮะ ไม่เห็นน่าจะไปวิ่งหินนะฮะ โอ้เรียบๆครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ